สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมี7-Eleven ในมือคุณ7 Delivery
ว่าพูดถึงทางฝั่งของบ้านเราเนี่ยฮะตอนนี้เตรียมความพร้อมเลยระบายน้ำออกให้หมดมีเครื่องสูบน้ำไหมมีเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาลงเข้าพื้นที่เลยนะครับตอนนี้เนี่ยเตรียมความพร้อมกันฮะอย่างทางกทมเองหรือว่าจังหวัดปทุมธานีเองเนี่ยปทุมธานีเนี่ยเขาก็เตรียมที่จะผลักดันน้ำออกไปเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เจอหนักเพื่อที่จะรอรับมวลน้ำก้อนใหม่กทมเองเนี่ยก็เตรียมเครื่องสูบน้ำตรวจสอบว่าของเดิมที่มีอยู่เนี่ยใช้ได้หรือไม่อย่างไรหน่วยงานไหนนะครับที่บอกว่ายังไม่ได้ใช้ช่วงนี้ก็ขอยืมเอามาก่อนเอามาใช้กันเป็นการประสานงานบูรณาการร่วมกันนั่นเองนะครับโดยกอนช.นะครับเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดอุบลราชธานีด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าอุบลราชธานีกับอำนาจเจริญเนี่ยจะเป็นพื้นที่แรกๆเลยที่ได้รับผลกระทบจากตัวของพายุโนรูถ้าเข้ามานะครับเขามีการประชุมการเตรียมความพร้อมรับมือพายุโนรูที่จะเข้าไทยในวันพรุ่งนี้มีการตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวตามจุดต่างๆครับเพื่อรองรับประชาชนที่อพยพหนีน้ำท่วมครับ สถานการณ์ที่จังหวัดอุบลราชธานีกันก่อนเลยนะครับแม้ว่าในช่วงค่ำของคืนที่ผ่านมาพายุโนรูจะยังไม่มาถึงนะครับแต่ว่าระดับน้ำในแม่น้ำมูลตอนนี้ก็อยู่ในระดับวิกฤตแล้วก็ยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ชุมชนหลายแห่งที่ตั้งอยู่ริมน้ำและพื้นที่ลุ่มต่ำในอำเภอวารินชำราบหลายแห่งก็ถูกน้ำเอ่อเข้าท่วมชาวบ้านหลายครอบครัวต้องอพยพออกมานอกพื้นที่ไปอาศัยอยู่ตามศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อที่จะเตรียมรับมือกับพายุโนรูซึ่งทางเทศบาลเมืองวารินชำราบได้ตั้งเต็นท์ไว้ให้กับประชาชนอยู่ตามริมถนนต่างๆที่อยู่ที่สูงนะครับ ขณะที่ทางคุณชยันเมืองสงรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการบริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือภายใต้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือว่ากอนช.ได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมครับเตรียมความพร้อมรับมือพายุโนรูที่จะเข้ามายังจังหวัดอุบลราชธานีในวันพรุ่งนี้ทั้งเครื่องจักรเครื่องมือในการช่วยเหลือพื้นที่ประสบอุทกภัยรวมถึงกลไกการแจ้งเตือนระดับน้ำในพื้นที่เสี่ยงเพื่อให้ประชาชนเตรียมอพยพเคลื่อนย้ายสิ่งของและสัตว์เลี้ยงล่วงหน้าได้ทันสถานการณ์โดยปัจจุบันนะครับมีการเพิ่มปริมาณน้ำจากพายุโนรูเข้าไปด้วยคาดว่าในวันที่ 4 ตุลาคมนี้บริเวณสถานีวัดระดับน้ำอำเภอเมืองอุบลราชธานีก็จะมีระดับน้ำสูงกว่าตลิ่ง 2 เมตร 53 เซนติเมตรซึ่งจะได้นำข้อมูลเหล่านี้นะครับไปเตรียมการสำหรับพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมและการช่วยเหลือกรณีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นด้วย ไปดูกันที่เลยครับ สถานการณ์ในเขตเทศบาลเมืองเลยที่แม่น้ำเลยเนี่ยเอ่อล้นเข้าท่วมล่าสุดระดับน้ำก็ยังคงอยู่ในระดับวิกฤตห่างจากตลิ่งเพียง1เมตรปิ่มๆเลยฮะแล้วก็ยังคงมีท่าทีเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำก็ถูกน้ำเอ่อเข้าท่วมหลายชุมชนด้วยกันต้องอพยพสิ่งของหนีน้ำกันไปแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนก็ต้องไปอาศัยอาคารของตลาด ซึ่งเป็นอาคาร3ชั้นเพื่อหลบน้ำท่วมแล้วก็เตรียมรับมือกับพายุโนรูที่จะกำลังพัดเข้ามาด้วยซึ่งคาดว่าจะทำให้มีฝนตกเพิ่มขึ้นปริมาณน้ำในแม่น้ำเลยเพิ่มสูงขึ้นไปอีกน้ำก็จะท่วมขยายวงกว้างด้วย ไปดูกันต่อนะครับที่ทางจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะนี่ฮะเป็นสภาพน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรชาวบ้านหลายตำบลก็ได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าน้ำมาเร็วและแรงมากนะครับโดยเฉพาะหมู่บ้านที่อยู่ติดกับคลองแม่ละกาซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำมาจากจังหวัดตากโดยน้ำได้ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากเลย หลังเกิดเหตุเนี่ยนะครับอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างกำแพงเพชรธรรมสถานก็เข้าไปช่วยชาวบ้านขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงเนี่ยฮะก็ช่วยกันแบบนี้นะครับชาวบ้านก็ยังคงวิตกกังวลกันว่าพายุโนรูที่กำลังจะเข้าไทยเนี่ยนะฮะจะส่งผลให้สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่หนักขึ้นแล้วก็ต้องอพยพย้ายออกจากบ้านพักกันหมดเลยเขาก็เป็นห่วงกันเป็นห่วงบ้านเรือนกันฮะแล้วก็เป็นห่วงตัวเองด้วยจากฟ้าฝน ไปดูกันต่อนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ครับ ที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะฮะนี่ฮะสถานการณ์น้ำท่วมในตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ถูกน้ำท่วมขังมานานหลายวันทางเข้าหมู่บ้านระยะทางกว่า2กิโลเมตรถูกน้ำท่วมเดินทางเข้าออกลำบากเลยฮะต้องใช้เรือแบบนี้กัน ทางโรงพยาบาลสำโรงทาบจึงลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพร้อมนำเรือไปรับตัวผู้ป่วยโควิด -19 ไปรักษาที่โรงพยาบาลสำโรงทาบ ส่วนทหารจากกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่23ได้นำสิ่งของน้ำดื่มและยารักษาโรคขึ้นเรือไปมอบให้กับผู้ประสบภัยด้วย จากการสำรวจเบื้องต้นเนี่ยนะครับพบว่ามีพื้นที่ถูกน้ำท่วม4ตำบล19หมู่บ้านผู้ประสบภัยอยู่ที่682รายพื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหาย 5,365 ไร่เกษตรกรบางรายที่ลงทุนเลี้ยงสัตว์และปลูกข้าวเนี่ยหมดตัวเลยนะครับจนต้องประกาศขายเครื่องมือทำการเกษตรเพื่อหาเงินไปลงทุนรอบใหม่ด้วย ไปต่อกันที่ขอนแก่นฮะ นี่ฮะชาวบ้านในเขตเทศบาลนครขอนแก่นเมื่อวานนี้ครับพากันไปขนกระสอบทราย ที่เทศบาลนครขอนแก่นได้จัดเตรียมไว้ 20,000 ใบเพื่อแจกให้กับประชาชนไปใช้ป้องกันน้ำท่วมกันเพื่อรับมือกับพายุโนรูส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่แม้จะว่าจะลดลงไปบ้างแล้วก็ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่บางจุดทำให้ชาวบ้านกังวลกันนะครับว่าหากพายุเข้ามาจะทำให้เกิดน้ำท่วมซ้ำอีกรอบหนึ่ง ส่วนที่ชุมชนพัฒนาเทพารักษ์ซึ่งติดอยู่กับคลองล่องเหมือง ตอนนี้ชาวบ้านในชุมชนกว่า 250 หลังคาเรือนกำลังได้รับความเดือดร้อนจากน้ำที่ล้นตลิ่งต้องนำเต็นท์มากางไว้ริมถนนเพื่อใช้เป็นที่พักชั่วคราวขณะนี้ทางเทศบาลเมืองขอนแก่นจึงเตรียมอาคารในสวนสาธารณะประตูเมืองเป็นจุดที่พักชั่วคราวไว้รองรับประชาชนเพิ่มเติมหลังมีการประเมินว่าพายุโนรูจะมีความรุนแรงเหมือนพายุโพดุลเมื่อ 4 ปีก่อนที่ทำให้ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นเกิดน้ำท่วมหนักกันมาแล้วนั่นเองนะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ TNN ช่อง 16 นะครับ คุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ